บทที่ 40 นิมิตนอนไม่หลับเลยแม้จะพยายามข่มตานึกถึงวันคืนที่จะมาถึง ไม่นานเลย แล้วเวลานั้นก็มาถึงเขาเพิ่งจะงีบไปได้ไม่นานเลยก็ต้องผวาลุก นายนั่นเอง ข้าวของที่จัดไว้พร้อมจะขึ้นไปอยู่บนหลังของเขาอย่างที่ซักซ้อมกันไว้ล่วงหน้าไปถึงเวลาแล้วล่ะไอ้หนู เสียงของนายบอกให้รู้ไม่ถึงอึดใจเขากับนายก็ลงมายืนอยู่ที่แนวป่าทึบใกล้กับบริเวณค่ายเฉลยศึกจุดเดียวกับที่เขาเห็นพวกเฉลยออกมาซ่อมเสาที่ถูกปลวกกินจนผุพังเมื่อวันวาน คงจะจุดนี้นี่เองที่ถูกกำหนดให้เป็นทางออก ความมืดดูเหมือนจะเป็นใจด้วยวันนี้เป็นคืนข้างแรมใกล้สองยามพอดีไฟในค่ายดับสนิทเหลือเพียงจุดต่างๆที่สำหรับตรวจบริเวณรายรอบ พอยามเปลี่ยนเวรพวกนั้นก็จะออกมาตรงโน้นนะคอยมองให้ดี เสียงนายกระซิบแผ่วๆอากาศไม่หนาวเลยออกจะเป็นคืนที่เขารู้สึกสบายเนื้อสบายตัวที่สุด แต่ใจนี่สิ ใจที่กำลังเต้นเร่าเต้นแรงจนแทบจะกระโดดออกมาเต้นอยู่ข้างนอก เหลือที่เขาจะทนทานทีเดียว แกจะปอดแหกซะก่อนล่ะนิมิตเสียงนายกระซิบมาอีกจนได้ ไม่ครับไม่ไม่ เด็กหนุ่มรับคำพยายามข่มใจให้สงบลงทีละน้อย คงไม่มีใครอยากจะฆ่าใครหรอกเขาบอกตัวเอง อย่างดีก็แค่ถูกจับ นิมิตเขาได้ยินเสียงนายชัดเจนรอบตัวยังเงียบสงัด หากชั่วถอนลมหายใจเฮือกเด็กหนุ่มก็สะดุ้งสุดตัว เสียงปืนรัวเป็นตับท่ามกลางความสงัดวังเวงรอบตัวของป่าทึบ แน่เสียยิ่งกว่าแน่ทหารยามรู้เรื่องการหนีของคนพวกนั้นแล้วนู่นมาวิ่ง เสียงนายร้องเบาๆพร้อมกันเด็กหนุ่มก็ลุกพรวดจากดงไม้ทึบนอกจากเสียงปืนพลุสัญญาณยังจุดสว่างกลางอากาศพวกทหารยิงพลุตามขึ้นไปติดๆกันเสียงนกหวีดก้องอยู่ไม่ไกลตัวเขาเลย ท่ามกลางความมืดของป่าข้างหน้าและแสงพลุที่สว่างโพลงเบื้องบนเขาเห็นพวกนั้นแล้ว1 2 3แต่ละคนกำลังวิ่งอยู่ข้างหน้าต่างฝ่ายต่างเห็นกันแล้วเพราะเสียงนายตะโกนสั่งให้ทุกคนตามไปทางลัดที่เขากับนายเดินสำรวจกันหลายต่อหลายหนก่อนหน้านี้แล้ว สัมภาระบนหลังของเขาเบาหวิวเหมือนขนนก นิมิตยังคงวิ่งไปเรื่อยๆไม่มีใครหยุดพูดจาทักทายกันแม้แต่คนเดียวไปให้ไกลที่สุดครับคุณหมอเขาได้ยินนายร้องบอก เส้นทางที่เขากับนายนำทุกคนวิ่งไปนั้นกำลังชันขึ้นทุกทีนิมิตนึกถึงสัตว์ร้ายโดยเฉพาะหมีอาจจะเป็นเสือสองขาของเขายังไม่ล้าเลยผลจากการที่เขากับนายฝึกฝนการเดินและวิ่งในช่วงฤดูหนาวช่วยได้มากทีเดียว มีเสียงกลองดังมาจากหมู่บ้านต่ำลงไป เสียงปืนและแสงพลุหายไปจากตาและหูแล้วแต่ละคนเริ่มเดินเร็วๆแทนการวิ่งจนหน้าตั้งอย่างเช่นเมื่อครู่ ชั่วขณะนิมิตรู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมาทีเดียวดีใจเขาบอกตัวเองอย่างน้อยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนายก็ได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้วที่จะให้นายแพทย์ชาวเยอรมันและพวกที่ถูกจับมีโอกาสกลับบ้านเมืองไม่ว่าทางข้างหน้าจะปลอดโปร่งหรือไม่ คิชัน ฮันสึชไนเดอร์เพิ่งจะหันกลับมาหาคนข้างหลัง ร่างสูงเพรียวยืนหายใจแรงๆอยู่ตรงหน้าเขานี่เอง แม้จะไม่เห็นหน้าตากันถนัดถนีเขาก็รู้สึกไปแล้วว่ามีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าที่มักจะเฉยเมยเคร่งขรึมเป็นนิจของคิชันซาลิมอักบา เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฮันสึชไนเดอร์รู้สึกและซึ้งถึงคำว่าอิสรภาพ คำนี้ที่ผ่านหูผ่านตาไปมาอย่างไม่มีความหมายล้ำลึกอะไรมากนักในอดีต บัดนี้เขากำลังซาบซึ้งดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้นจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก หน่วยตาทั้งคู่ผะพาวด้วยมีน้ำอุ่นจัดเอิบอาบขึ้นมาคลอขังเป็นจำนวนไม่น้อยเลย อีกครั้งที่เขายกมือขึ้นกุมบ่าชายหนุ่มตรงหน้าบีบเบาๆเสียงพึมพำที่ลอดผ่านริมฝีปากออกไปพร่าพรายจนคนฟังรู้สึก ขอบใจขอบใจนะคิดฮันขอบใจเธอมากๆขอบใจมากๆเลยที่เสี่ยงภัยในครั้งนี้ เรายังต้องไปอีกไกลครับคุณหมอคิชันซาลิมอักบาเริ่มขยับตัวอย่างว่องไวอีกครั้ง ยังไงยังไงก็ต้องพยายามไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมกับนิมิตจะพาคุณหมอไปส่งจนถึงชายแดนประเทศจีนช่วงนี้ขอให้เราผ่านไปจนถึงกิรงซะก่อน มีอะไรที่กิรง ฮันสึถามเสียงเร็ว อิสรภาพครั้งนี้มีความหมายสำหรับคนอย่างเขามากมายเกินกว่าจะเสี่ยงกับความผิดหวังครั้งใดๆ มิลเลอร์ขยับเข้ามาใกล้อีกคนภาษาอังกฤษของเขาไม่ดีนักแต่ก็พอฟังรู้เรื่องบ้าง จอร์จเคยบอกผมว่าพี่เขยเขาเป็นผู้ว่าการอยู่ที่นั่นถ้าคุณหมอจะไปให้ถึงกิรงผมคิดว่าจะมีทางผ่านแดนธิเบตไม่ยากนักเพราะว่าปังคัดซังพี่ชายของจอร์จจะช่วยออกใบอนุญาตผ่าแดนให้ ฮะจริงเหรอ ครับผู้อ่อนวัยกว่า ค้อมศีรษะเนิบๆครั้งสุดท้ายที่พบกันผมได้ข่าวว่าเขากลับไปทำงานที่ลาซากับพ่อ ที่นั่นมีคณะทูตอังกฤษ มิลเลอร์ค้าน ครับ คิชันเองก็ตระหนักในปัญหาสถานภาพของบุรุษทั้งสองอยู่แล้ว ยังไงยังไงแล้วก็ไปให้ถึงกิรงเร็วที่สุดเป็นดีเท่านั้นชายหนุ่มหยิบแผนที่การเดินทางที่ทำไว้ออกมาดูแล้วจึงถาม คุณหมอมีแผนที่เดินทางโดยละเอียดแล้วหนึ่งชุดนะครับ มีอยู่นี่เสียงผู้สูงวัยกว่าตบอกเสื้อเป็นความรอบคอบของคิชันอีกเหมือนกันที่สู้อุตสาห์ลอกแผนที่ให้เขาอีกชุด และฮันสึกับมิลเลอร์ก็ใช้เวลาที่มีอยู่ก่อนการหลบหนีศึกษาลู่ทางจนปรุขึ้นใจ แม้จะต้องพลัดหลงกันยังไงก็แน่ใจได้เลยว่าเขากับมิลเลอร์จะต้องดันด้นไปจนถึงชายแดนประเทศจีนอย่างไม่ลำบากนัก ชั่วขณะที่เขานึกถึงงานสำรวจเส้นทางขึ้นยอดเขาหิมาลัยในครั้งนี้ ช่วงเวลาที่ทำงานกันช่วยให้เรียนรู้ถึงภูมิประเทศความเป็นไปและการใช้ชีวิตในเทือกเขาสูงย่านนี้จนเกิดความคุ้นเคย ผมคิดว่าเราควรจะพักตอนกลางวันแล้วเดินในเวลากลางคืนคิชันออกความเห็น วิธีนี้เราจะเลี่ยงการถูกจับได้ดีกว่านั้นผมเชื่อว่า ยังไงยังไงก็คงมีหมายจับนักโทษเฉลยศึกที่หนีเข้ามาในธิเบตแน่ๆเธอบอกฉันว่ามีกองทหารลาดตระเวนแถวๆชายแดนด้านใน ฮันสึ จดบันทึกการเดินทางของเขาทุกจุดอย่างละเอียดละออ ครับระยะทางประมาณ120ถึง280กิโลเมตร ผู้อ่อนวัยกว่าตอบรับ นิมิตนั่งฟังการสนทนาเงียบๆมานานแล้วเด็กหนุ่มกำลังนึกถึงสัตว์ป่าที่น่ากลัวอย่างหมี นึกอย่างหวั่นๆจนบอกไม่ถูกท้ายที่สุดอดรนทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ซาฮิบเขากระตุกแขนเสื้อนายเบาๆอะไร คิชันหันมามองแล้วก็เห็นในตาดำคมโตจ้องจับเขม็งแววตื่นกลัวฉายเป็นเงาวาววับ ซาฮิบจะเดินทางกันในตอนกลางคืนหรือครับ เพื่อเจอสัตว์ร้ายแล้วครับซาฮิบอย่างหมีควายตัวโตๆอะไรแบบนี้ ไม่ต้องกลัวไปหรอกแก เขาหันไปนายเขาไม่ตื่นตกใจอะไรเลย พวกคนพื้นเมืองคนพื้นบ้านเคยบอกฉันแล้วว่าหมีมันจะดุร้ายเฉพาะเวลากลางวันเท่านั้นแหละตอนกลางคืนมันจะไม่ค่อยกล้าทำร้ายเราหรอก กล่าวจบ นิมิตก็เห็นนายหันกลับไปสนทนากับบุรุษทั้งสองตามเดิมอย่างเอาจริงเอาจัง คุณหมอมีเวลาศึกษาภาษาธิเบตหรือเปล่าครับ ผมกับมิลเลอร์ไปได้ไกลพอตัวละ ฮันสึ ตอบอย่างภาคภูมิใจนิดๆแน่ใจเสียด้วยว่าเขากับเพื่อนร่วมเดินทางที่หนีออกมาด้วยกันจะไม่มีวันหันกลับไปใช้ทางหนีเส้นทางเดิมที่จะไปยังอิหร่านหรือเปอร์เซียอีกเช่นเคย ทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือธิเบต ประเทศที่เหมือนจะปิดกั้นตัวเองจากการติดต่อกับโลกภายนอกการเดินทางนั้นยากที่จะไปมาหาสู่ในระยะทางเวลา ข้อสำคัญอากาศอันรุนแรงและหนาวเย็นเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง แม้แต่จะไปจากอินเดียหรือเนปาล ก็มีเส้นทางเดียวนั่นคือข้ามภูเขาสูงตามเทือกเขาหิมาลัยไปที่สำคัญก็คือทางเหล่านั้นจะปิดปีละหลายเดือนเพราะสภาพภูมิอากาศ แน่นอนว่าในสภาพที่ต้องเดินทางหลบหนีโดยไม่มีแม้แต่พาสปอร์ตหรือใบอนุญาตจะต้องใช้เวลาร่วมปีเสียก็ไม่รู้ ปกติแล้วฮันสึก็รู้อยู่แก่ใจไม่มีทางเลือกใดดีกว่านี้การเดินทางจากอินเดียสู่ธิเบตนั้นพวกพ่อค้าและนักเดินทางจะใช้ช่วงแถบซุมบีเดินเข้าออกระหว่างประเทศเมื่ออังกฤษยกกองทหารมาธิเบตก็ใช้เส้นทางเดียวกันนี้แหละ ส่วนชาวต่างชาตินั้นยังเป็นเรื่องต้องห้ามจนถึงปัจจุบัน จากซุมบีจนถึงขยางเสเป็นทางเดียวที่ชาวต่างชาติมีสิทธิ์เดินทางเข้าไปได้ในธิเบต หากเขาและมิลเลอร์คือบุคคลต้องห้ามพวกอังกฤษในกรุงลาซาก็คงจะไม่มีวันยอมให้หลุดรอดสายตาไปได้หรอกไม่มีทางเลือกนอกจากไปตามแผนที่ที่ตั้งใจไว้เมืองจีน ไปเพื่อจะได้พบกับโรเบิร์ตมาซีแมนให้ได้ ต่อจากนั้น มาซีแมนจะช่วยจัดการให้เขาได้กลับยุโรปหรือซ่อนตัวในอารักขาของกงสุลอเมริกันก็เป็นเรื่องที่จะต้องรอดูต่อไปละ จากจุดนี้ไป เราจะต้องเดินทางกันอีกสัก15วันนะครับคุณหมอ นิมิชได้ยินเสียงนายถนัดชัดเจนทีเดียว ตอนนี้พวกแสวงบุญเริ่มออกเดินทางกันแล้วเราจะใช้เส้นทางนี้แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องหาทางลัด ยังไงยังไงก็ ให้ขนานไปกับถนนที่พวกแสวงบุญจะใช้จะได้ไม่ออกนอกเส้นทางเกินไปนัก ในหนังสือบอกเราว่าจะไปถึงที่ติรปันนิที่พักคนเดินทาง ฮันสึศึกษาเส้นทางสายนี้อย่างละเอียดละออจนพอจะรู้ว่าสถานที่ที่เอ่ยถึงนั้นเป็นที่รู้กันอย่างกว้างขวางเพียงใดในหมู่พวกแสวงบุญ ที่สำคัญก็คือรายงานของเชอร์ชาลเบลผู้เขียนเรื่องธิเบต เขียนไว้ได้อย่างวิเศษยอดเยี่ยมในความรู้สึกของเขา มีความทดท้อเกิดขึ้นในใจเขานิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นเมื่อนึกถึงระยะเวลาอันยาวนานที่จะต้องเดินทางกว่าจะถึงเมืองจีนจุดหมายปลายทางในที่สุดความรู้สึกนั้นก็จางหายอย่างรวดเร็วถึงอย่างไร เขากับมิลเลอร์ก็มีอิสรภาพอันแท้จริงไม่ต้องถูกกักขังอยู่เบื้องหลังค่ายนักโทษเฉลยศึกและรั้วลวดหนามโดยไม่รู้ว่าอีกกี่ปีสงครามโลกจึงจะยุติลงอย่างราบคาบ นิมิชค่อยๆขยับตัวไปใกล้ไม้ใหญ่ที่ทอดร่มเงากว้างไกล เหตุการณ์น่ากลัวเสี่ยงกับความเป็นความตายเพิ่งจะกรุ่นๆไม่นานมานี้เลย หากที่จะต้องเผชิญกันต่อไปในวันข้างหน้านี่สิ เด็กหนุ่มนึกถึงชาร้อนๆเรื่องจะก่อไฟหุงหาอาหารก็เป็นอีกเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษใกล้ๆเส้นทางของพวกแสวงบุญมีร้านค้าประปรายเป็นร้านเล็กๆที่มีของแห้งจำเป็นสำหรับการเดินทางในถิ่นทุรกันดารเทือกเขาสูงและป่าดงพงพีในตอนกลางคืน บางร้านจะเปิดจนดึก นิมิตสังเกตเห็นจากแสงซีดๆของตะเกียงน้ำมันที่วับแวมเป็นจุดสว่างสลัวในความมืด จากจุดที่ยืนกันอยู่นั้นทุกคนกำลังมองลงไปยังถนนสายที่พวกแสวงบุญใช้เดินทาง มีคนออกเดินทางกันบ้างแล้วคนพวกนี้พากันเดินไปตามสบายไม่ต้องพะวงถึงว่าจะมีใครมาคอยดักตามล่าอย่างที่พวกนายเขาและบุรุษอาวุโสกว่าสองคนนี้กำลังระแวดระวัยเลย ถนนมาหยุดตรงนี้เองครับนาย หลังจากเดินกันไปเรื่อยๆโดยอาศัยแนวป่าและทางเดินที่พอจะขนานไปกับถนนข้างล่างนิมิตกระโดดย่อยๆไปข้างหน้า พวกแสวงบุญจะไปทางไหนก็ได้ยังไงล่ะ มิลเลอร์ก้าวเข้าไปใกล้ๆเด็กหนุ่มที่กำลังจ้องมองลำธารตรงหน้าสายน้ำไหลเชี่ยวกรากท่วมฝั่งสองข้างจนมองไม่เห็นทางข้าม ทางด้านซ้ายมือมีหมู่บ้านของพวกภูฐานที่เจ้าของจะมาพักพิงในช่วงฤดูร้อนเท่านั้น นิมิตเดินเร็วๆต่อไป ยังไงก็จะต้องมีทางข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม อย่าเพิ่งเขาได้ยินเสียงนายร้องเรียกซะก่อนฟ้าสางแล้วอย่างนี้ต้องพักซะก่อนยังเสี่ยงไม่ได้หรอกนิมิตรอให้พระอาทิตย์ตกซะก่อนถึงค่อยหาทางออกไปทางข้ามลำธารกันใหม่ เด็กหนุ่มเดินกลับมาตามคำสั่งการเดินทางในเวลากลางคืนและพักซ่อนตัวในเวลากลางวันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าถึงเขตชายแดนธิเบตซึ่งนั่นก็อีก10 กว่าวันละ ทำอะไรกินกันก่อนเถอะ นายยืนอยู่ข้างๆนิมิตนึกขำเหมือนกันคราบไคลของนายที่เคยสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลาสวยงามสมกับที่เป็นลูกชายของเบกุมแห่งราชวงศ์โมกุล มีการศึกษาอย่างดีจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษไม่หลงเหลืออีกเลย นายเขา จะจงใจปล่อยให้หนวดเครารกเรื้อแม้แต่ผ้าผ่อนที่สวมมาก็ผิดเพี้ยนพวกชาวบ้านแถวชายแดนอินเดียและธิเบตแถมยังมอมแมมดูไม่ผิดจากคนพื้นเมืองจนๆที่นายจงใจจะให้เหมือน ส่วนบุรุษผิวขาวทั้งสองคนนั้นแม้จะปลอมแปลงพอกหน้าอย่างไร หากนิมิตก็ยังเกรงอยู่ดีว่าถ้าเกิดโชคร้ายถูกจับกันได้จริงๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางนี้เป็นต้องรู้เด็ดขาด ป่านนี้ข่าวนี้และการตามล่าตัวนักโทษเฉลยศึกสองคนนี้จะมาถึงชายแดนหรือยังก็ไม่รู้ เด็กหนุ่มถามตัวเองอย่างไม่แน่ใจ แค่คิดเขาก็ใจเต้นตึกตัก ถนนจะสุดลงตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ เสียงนายปรึกษาหารือกับบุรุษสูงวัยกว่าทั้งสองคนนิมิตตะแคงหูฟังอย่างตั้งใจเชียวแหละ ฟังพลางก็ก่อไฟพลาง คืนนี้ผมจะลองอ้อมไปทางหลังหมู่บ้านดูว่าลำธารสายนี้จะมีที่ข้ามตรงไหนบ้างยังไงยังไงเราก็ต้องเลือกทางนี้อยู่ดีผมพยายามจะให้ถึงชายแดนธิเบตเร็วที่สุด ถ้าผมเดาไม่ผิดนะคุณ มิลเลอร์ทำท่าครุ่นคิดนิดหนึ่งลำธารพวกนี้จะต้องมีเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเหมือนกัน โอ้แบบนั้นแล้วก็ตอนนี้น้ำในลำธารเปี่ยมฝั่งก็ต้องระหว่างเที่ยงวันเรื่อยไปจนถึงตอนกลางคืน ช่วงที่น้ำลดต่ำสุดก็คือเช้ามืด ฮันสึสรุป ก็ตอนนั้นน่ะสิ มิลเลอร์พึมพำ ผมจะไปดูเองคิชันลุกขึ้นหากไม่ทันจะขยับเดินทุกคนที่รวมกันอยู่ก็แทบจะกลั้นใจนิ่งพุ่มไม้ข้างหน้าออกไปถูกแหวกกว้างชายพื้นเมืองสองสามคนก้าวเข้ามาพอดี จบบทที่40เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ